สวัสดีครับผมพบกับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำน้ำตกเนื้อนะครับผมพูดถึงน้ำตกเนื้อทีไรนี่น้ำลายสอทุกทีเลยนะครับพริกข้าวคั่วมะนาวใส่ลงไปนี่หอมครับผม กับข้าวชั้นดีกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทุบเนื้อก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาหมักนะครับ พวกน้ำหมักก็จะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อง่ายครับผม ลดเวลาในการหมักด้วยครับผม เนื้อนุ่มด้วยครับผม ทุบนิดนึง ถ้าใครไม่มีค้อนก็ใช้ส้อมก็ได้นะครับ จิ้มนิดนึงก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะทุบให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูขั้นตอนการหมักได้เลยนะครับผม อันนี้ผมจะหมักเนื้อนะครับ เนื้อทั้งหมด8ขีดครับตัวนี้800 กรัมครับ น้ำตาลครับผม ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนะครับตามด้วยเป็นซอสหอยนางรมครับผม อันนี้ประมาณสักครึ่งทัพพีนะครับ หรือประมาณ2ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ใครไม่ชอบเข้มมากก็2ช้อนก็ได้ครับ ไม่ต้องเข้มมากนะครับผม เราหมักให้เนื้อมีรสชาติเฉยๆครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียวครับผม ใส่ไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชครับ อันนี้ให้เนื้อเรามีความชุ่มฉ่ำนะครับ เวลาหมักหรือย่างก็จะออกมาน่าทานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ประมาณนึงนะครับ ตัวนี้ผมจะหมักไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่มีเวลาก็หมักสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ เนื้อนี่ผมใช้เป็นเนื้อสันนอกนะครับ ใครจะใช้เนื้อไหล่ส่วนบนหรือว่าสะโพกส่วนบนก็ได้นะครับผม ติดมันหน่อยจะได้ดูน่าทานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันครับผม นี่เตรียมถ่านพร้อมครับผม ขึ้นย่างได้เลยครับ อันนี้ใช้ไฟกลางถึงไฟแรงนะครับผม ไม่ต้องอ่อนมากนะครับ เดี๋ยวเนื้อเราจะแห้งกระด้างนะครับผม การที่เราเอาเนื้อมาย่างก่อนจะทำให้เนื้อเราหอมนะครับผม อันนี้ผมจะย่างสุกประมาณสัก 80% นะครับผม ประมาณนี้ครับ ข้างในก็ยังแดงๆฉ่ำๆนะครับ ย่างประมาณนี้ครับผม ได้ทีแล้วครับ ไม่ต้องย่างสุกมากนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เนื้อที่ผมย่างเสร็จนี่จะใส่ถ้วยไว้นะครับ มันจะมี น้ำออกมาอยู่นะครับ น้ำตัวนี้ผมไม่ทิ้งนะครับ น้ำตัวนี้แหละครับทำให้น้ำตกของเราเข้มข้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะหั่นนะครับ อันนี้ก็หั่นตามใจชอบนะครับผม ชิ้นหนาชิ้นบางตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมก็จะหั่นบางประมาณนี้นะครับผม จะเห็นว่าเวลาหั่นออกมาข้างในยังไม่สุกดีนะครับผม ช้ำๆนะครับ มีเลือดนิดหน่อยครับผม นุ่มครับผม เนื้อตัวนี้นุ่มมากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมันแทรกนิดนึง ถ้าเป็นเนื้อหมูก็ทำคล้ายๆกันนะครับ สูตรเดียวกันนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ไม่มีมันแทรกนะครับ แต่เนื้อเขานุ่มมากนะครับผม เราหมัก1ชั่วโมง อันนี้ผมจะหั่นให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูขั้นตอนต่อไปได้นะครับผม พอหั่นเสร็จแล้วก็ ตั้งหม้อเลยครับผม ใส่น้ำลงไป 3-4 ทัพพีตามใจชอบนะครับ ตามด้วยน้ำที่ออกมาจากเนื้อของเรานะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเนื้อนะครับ ที่เราหั่นเสร็จนะครับผม ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คนนิดนึงครับ ให้สุกตามใจชอบเลยนะครับผม ไฟไม่ต้องอ่อนมากนะครับ อันนี้พอสุกได้ที่แล้วก็ผมจะปิดไฟนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ พริกครับผม พริกป่นนะครับ คั่วใหม่ๆหอมๆนะครับ อันนี้ใส่ไปสักเกือบๆครึ่งทัพพีนะครับ หรือประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับ ข้าวคั่วครับ ประมาณกันนะครับ เยอะกว่านิดหน่อยครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ1ทัพพี อันนี้ผมเติมไปนิดหน่อยนะครับ ใส่ไม่เต็มเมื่อกี้ ใครไม่ชอบรสชาตินะครับ เข้มข้นหน่อยก็ลดปริมาณน้ำปลาลงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ ตามใจชอบครับ อันนี้ผมใส่หอมแขกนะครับ ชีใบเลื่อย แล้วก็ใบมะกรูดซอยนิดนึง แล้วก็พริกสดนะครับ อันนี้นอกจากหอมแขกแล้วก็มีหอมแดงด้วยนะครับผม ใครจะใส่ต้นหอมผักชีเพิ่มก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ อันนี้ผมจะใส่ประมาณเกือบๆ2ลูกนะครับ ประมาณ ลูกครึ่งนะครับ นี่แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เพิ่มได้นะครับ ประมาณ2ลูกพอดีครับ ตามด้วยผงนัวครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่ตามปริมาณที่ชอบนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สูตรนี้รับรองความแซ่บแน่นอนครับผม หอมพริกข้าวคั่วครับ หอมเนื้อมากนะครับ สูตรนี้ถ้าใครชอบแห้งๆก็ลดปริมาณน้ำได้นะครับผม ก็ผมจะตามด้วยสะระแหน่ครับผม ใส่ตามใจชอบนะครับ คลุกเคล้านิดหน่อยครับ อันนี้ก็ถือว่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สีสันน่าทานนะครับผม โอเคครับ มาทานด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมสักคำสองคำก่อนนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ